ฮัลโหล Good morning เราฝันไม่ค่อยดีแล้วเราไม่ชอบฝันแบบนี้เลย อาบน้ำดีกว่า เมื่อกี้สายเข้าอ่ะ ถ่าย <laughs> ฟุตไว้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า จะบอกว่า เจ้ากรรมนายเวรเรามาในรูปแบบของแมงมุม มันอยู่กับเราไปทุกที่เลยอ่ะ เรารู้สึกแบบไม่โอเคมากๆเลยอ่ะ อันนี้ถึงที่ทำงานแล้ว เมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงตึ้งตึ้งตึ้งคือ ไม่ได้คาดเบลต์อะมันไกล แขนชาไปข้างเลย กำลังถ่ายอยู่สายเข้าอีก เดี๋ยววิดีโอหายอีก โอ้ยไม่โอเคเลยอ่ะ ไปอยู่บ้านที่เขาโอเคเถอะ แล้วเข้าออฟฟิศ แต่ว่าการวันนี้วันจันทร์หรรษาด้วย ต้องยุ่งแน่ๆ โอ้โห เปิดคอมปุ๊บเฟซเด้งปั๊บ หน้าแรกที่เจอ เราเอง หน้าตาเราเคยเป็นแบบนั้นแหละ <laughs> ตอนช่วงทำนา ดำปี๋เลย <laughs> แต่ก็มีความสุขดี สนุกดี ทำงาน <laughs> วันจันทร์หรรษาจริงๆ นี่อีกสัก 13 นาที 3 โมงเย็น เพิ่งกินข้าวจ้ะ ที่เห็นทั้งหมดนั่น คือ <laughs> โอ้ย นั่นแหละวันจันทร์หรรษา <laughs> แล้วก็ได้แวะมาถ่าย เพราะว่าแวะกินข้าวพัก ขอพักหน่อย เดี๋ยวต่อไปค่ะ วันจันทร์หรรษา โอเค 6 โมงแล้ว กลับบ้านได้ ล็อกประตู เอายางออกแล้วมัดผม ผมมันจะขาวไปหน่อย มัดหัวแล้วเจ็บเชียว วันนี้ก็เสร็จนะงานอะ <laughs> อีกหนึ่งอะ แต่ก็ยังไม่หมด เดี๋ยวพรุ่งนี้มาส่งไฟล์ทรัพยากรให้พี่แอน แล้วก็เหลือไฟล์น้ำมัน ก็จะพอละ ใครบีบแตรให้ใครวะ <laughs> เขาส่ง เขาเรียกใคร เขาเรียกใคร <laughs> ไม่รู้ใคร โอเค ถึงบ้านก่อน ถึงบ้านแล้ว ฝนไม่ตก เห็นไหม พอเราไปเล็มปุ๊บ มันก็ไม่มีอะไรเยอะย้อยตรงข้างกำแพงแหละ มันก็พร้อมจะไต่ขึ้นสูงเห็นปะ หัวเรานี่แบบ <laughs> พร้อมยุ่งมาก ต้นไม้สวยมากเลยค่ะ แล้วโล่งด้วยไม่เป็นหญ้า ดีมากเลย เข้าบ้านดีกว่า ดูเด็กน้อยเล่นแบด แล้วค่ะส่วนเราเป็นเด็กใหญ่เข้าบ้าน พักผ่อน ทำงานบ้านเสร็จแล้ว เอี่ยมไหมล่ะ เราจะอาบน้ำมันก็เข้าที่ละ พลังวันจันทร์หมดวันแล้วคลิปวันจันทร์วันนี้ พลังวันจันทร์วันนี้หมดละจะหันษาเกินไป จะต้องพอกันแค่นี้ ก่อน ไม่ได้ออกไปดูลูกหลานเลย 2 วันมันนี้ไม่เชิญ ดูซิว่าไม่ได้เจอกันอย่างนี้จะน้อยใจกันบ้างหรือเปล่า ฮิฮิฮิ วันนี้พอแล้วนะ เจอกันพรุ่งนี้